ไก่นะ นี่ 30 กีบสดๆ มาครับ คำใหญ่ๆ โลด นี่ มา แซ่บครับ มาครับ มื้อนี้มากินลาบนะครับผม ร้านเพิ่นก็ขายก๋วยเตี๋ยวนำเด้ ร้านนี้ นี่ ร้านตั้งอยู่ปากห้วยวังนอง ก่อนถึงโรงเรียนปทุมพิษ นี่ ร้านก็จะประมาณนี้ มีเมนูลาบก้อยนำครับผมพี่น้องเบิ่ง ในร้านถ่ายแบบเรียวๆ ได้เลยนะครับผมพี่น้อง ตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันนี่ ตรงนี้เลยนะครับ ทางมาปากห้วยครับผมพี่น้อง นี่จะมีก๋วยเตี๋ยวด้วย มีนี่ ประมาณนี้แหละทุกคน แต่ผมมากินลาบกับต้มซกเล็กพี่น้อง มากินซกเล็ก เอา ผู้ใดอยากมาซิมกะมาฮ้านเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ โลดนะครับผม มาครับพี่น้อง แล้วแล้วพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง ลาบซกเล็ก ซกเล็กเนื้อสดๆ ก็ต้ม พี่น้องครับผม แบบมาแบบเรียวๆ นะครับผมพี่น้องนี่ นี่เนื้อ ร้านที่ตามที่ผมบอกนั่นแหละ เส้นปากห้วยวังนองตรงข้ามกับปั๊มน้ำมัน แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บ แซ่บนะ เนื้อหมูเด้ง เครื่องใน คำใหญ่ๆ โลด นี่ มา แซ่บครับ เอาผม ไก่นะ นี่ 30 กีบสดๆ มาครับ ข้างในก็มีโต๊ะนั่งยาว อันนี้ปอนยกออกมาข้างหน้าซื่อ เพราะว่าข้างในมันบ่มีไฟ ก็เลยได้ย้าย มีโต๊ะให้นั่ง แบบเนื้อเป็นสดนี่ มีฮอดบักไข่หลัง เสียงรถส่วนเซียนนี่เด้อพี่น้องเด้อ นั่งอยู่ข้างถนน เห็นบ่ ตากล้องมือใหม่ ให้หมู่มาถือให้ มีแฮง บ่ได้กินโดนตัว บ่ได้กินโดนตัวครับ โอ้ย มา ต้มฮ้านนี่ผมบอกเลยนะ ผมกินมาเป็นสิบๆ เป็นร้อยๆ ฮ้าน ที่เด็ด ที่เด็ดเลย นี่ เบิ่งเนื้อเขา เนื้อติดมันนะพี่น้อง รวมกันเบิด เนื้อแตกแล้ว ครับ สดต้มใส่แดด เอ้ย มา ตับ พี่น้อง ตับ เอา ซกเล็ก เอาพี่น้องครับ มื้อนี้ปอนก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง แซ่บครับผม ปอนบอกเลยว่ารสชาติก็สุดยอดเลยนะครับ แสดงว่าเพิ่นเก่งแฮง เพิ่นเฮ็ดได้ คุณแม่เพิ่นนะครับผม ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวหรอก ผ่านมาก็เลยเห็น ก็เลยได้แวะ ร้านก็ทางไปโรงเรียนปทุมพิทยาคมปากห้วยนะครับผม สนใจก็มา มีโต๊ะให้นั่ง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปังปอนด์นำเด้อพี่น้องครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ